มาสูงค่ะพี่น้องประเทศไทยเราตักกันในวันที่สิบเดือนธันวาคมปีคริสต์สองเหงสาวหาค่ะ เมื่อได้เฮาขามากันลองเงาลาย เอส พี พี โคเขียววันให้ สองมาเสียงกับไปลองซึกมันมีโขเป็นเดียวยา ขีขาลีงาม ติละลาเส้นดังหนองเขียวแลจอกเม โคอันใน ซึกมันเขา เจอนั่น อันเป็นคือมันเตรียมไว้ตีเสียงปกว่า โค อินอ่าโควิน ได้เป็นโควิน กดวิน ว่าตั้งแต่ได้ห้องว่าโคกึดถือ เฮ็ดสังลาย้อนโคมันเย้ายา เขขาลีงามเลยลองซึกมันคือมันเขาเอาต่าง ในออนไลน์ ให้เฮาหากูก็เลยหัน เมียวเขี้ยมา กวนเมืองกว่าไร กาหลงไต่ได้ เข้มแล้วหนีงามจึงนั้น หันย่อ ปองว่าทางไหล ปีนอทางไหล ตีว่ากดวินอันนั้นก็โคกือถือ อันอยู่ที่น้องเขียว มาลังเวงเกียกมี ปอเฮ็ดยอปองว่าแต่ได้ตั้ง ลักนักกองกังเครื่องไม้เครื่องมือแต่ได้เจอตื้อในด้านการศึกแต่ได้ติ๊กเพียวมวยกัดล่างจุ้มซึกเถื่อนเหมือนนัง ซึกมันว่า ปอตำรวจจุยาว่าได้ ซึกอันถูกไม้มีเต้ มีตำรวจอันเดียว ซึกมันตื้นลาดในมือปันเลยว่า กูจุ้มจุ้มมันแมกกองในเป็นซึกเถื่อน อาว่าเลยซึกได้ปอจาน ซึกได้ปอกลาง ซึกเจ้าคือ กวนเถื่อน เขาห้องใช่ไหม เวกาตัวมาในบางจุ่มก็ไล่ จื่อเสียงปวดปันไม้ลำไม้เลี้ยงเป็นกว่าซึกถูกไม้มี อาจุยาไว้ก็รู้ เวกาเทียนเอเขาได้มักมันว่าจุ่มก่อการเมือง เทียนเอเขาซึกมันเด ตัดเสียนดังให้ตึกปีอยู่ก็จ้อมหนังรับเมืองปีสองเฮงเปียดวันตรงในน้ำสั่นกานานกุย เป็นกว่าไรสูงเฮ็ดสังลาโคยอนะ โคยทาโกกเท โคกึด เข้มเดียวพังนี้ ปีหน้าทั้งหลาย ปอเฮาขามาตุย ลองแน่ ตีโทซึกตีตึกป้อมมีเส้นทางอย่างสู่เยี่ยงหมายอำไร เอฟ ซี ผู้บันแห้งหม่องมันเขา ก่อนต่างโพส เยาก็เตรียมหูคอ ลาดว่า จุ่มก่อการเมือกเจนเขาย่าเสดาสายดังวงกลางลองเขียวเล็กยอกมีนั่น ตำรวจอาจุยา มีขึ้นเป็นเดียวอย่าดีงามกวนเมืองใจไร ความห่างนี้ วิกาลองที่มันกำมันนำมันดีใจ ก็ในด้านการศึก ปังตึกอดีตสุเรติโตกันสิบกว่า เจริเขา ไปอยู่ที่ละลาก็ ยากกูกว่าอ่ะกว่าที่จอกมี ซึกมันก็จังไรมักมาลาเป็นซึก ซึกเถื่อน ซึกคือซึกยุ่มซึกป่าซึกหยองเป็นกว่าจึงนั้น เพราะว่าเอาเพียนดินเป็นตีดังเอาคนเมืองเป็นใหญ่ว่าในเด้ เปิ้นเดี่ยมยาคูกัน ยาตา มันอ่ำใจอาจุยาการานกุย อันใจเสียนดัง กำปนำใน พี่น้องคนเมืองเฮากูเจ้าคือมาได้เป็นพี่น้องลาวอ่าพี่น้องลอย พี่น้องลาวเลยมีพี่น้องลอย พี่น้องขี่ขางย่างไต กูเจ้าคืออะไรใจ คือมันก็อะไรใจ กุยกาแค่นี้เขาได้คำไรวนกันนั่น เขาวนว่า กูมังมาหาเขา เขาวนนี่นะ ลองเต้มันไหนสุดดีเขากว่าหามัน มันถึงล้ำมาหาเขาเนี่ยก็เมียแล้วนะ เมื่อเขาล้ำเขาก็มีมือเป็นล้ำเขาก็มีกุ้ยกะเขาก็เปียกินขูเลยมันใจเป็นการอันลี อะไรฝากถึงจุหมายคงเขียนอีกเขาอีกหนึ่ง วันเมื่อไหร่ ยะ เส้นดาสายดังมองมันก็ปืนเผาลันมาว่าเฮ็ดเยี่ยวยาขี่ขาลีงาม สืบเสียนั่น ก็ เฉลยเขาที่ได้หักตึกตีจอกเมหาสีป่อสิบกว่า กุ้ยน่ะอย่าให้มีปืนห่างให้กว่าแทงนั่น ใครว่าอย่าดีกว่าอย่าขูดังตาเตสีป่อน้ำตู้ นะ สีป่อน้ำตู้ อันดูรังจอกมีกว่าห้า ทีละก็ย่าว่าอย่าปีกว่าย่าเทียงปอดี กดวินอันนั้นก็โคกึด อย่ากกเทก ตั้งอย่าทาเลยปอแล้ว อย่าไปสร้างพื้นให้ว่าดิ ย่าก็ลีมย่าก็ลีเสียดายสายทางเลยเนี่ยซึกมันมันตื่นมาไหล กูว่าในอันอยู่ในกลางเฮาเสด็จหมากลงยำมันจุ่มหมายพง เขียนเขาบอกไข่ซึกเขามาไหลมังตีก็กระโดน อย่าไปลืมว่าซึกมันนั้นมีโดนจันสูงเยา มินไลเป็นสิบชั่วโมงเช้าชั่วโมงก็ใครว่าซื้อมาดีแล้วเสีย ปีหน้าทั้งหลาย ยาโขเปิ้นก็มาไล ย่าขูเนี่ยมันตุ้มตื้อ คนวานคนเมืองอันดีกว่ามาห่าวเฮียงแกมทุน พอมาด้วยเนี่ยเจ้าคือในเมืองใด พี่น้องร้อยก็จังซึกจันนี่จังตึกเดียว เอากับสื่อใต้ก็จัง กูเจ้าคือเนี่ยจังอ่ะย้อนอะไรเนี่ยย้อนเมื่อว่ากว่าย่าเสียดายสายตังมันเป็นลาย คนเมืองไหนเรียนก็เรียนมาหากิน พอตังขาดก็เหมือนข้าวสารขาด พอตังกุนพอโขกุน พี่น้องเฮาวุ่นเลย โคของอันมีแต่ดีขายซุ้มหลายดินใน คนเมืองเฮาเฮ็ดกินให้ใส่กินการคนมีคนผ่านด้วยล่ะมาได้เป็นร้อย มาได้เป็นค้างเป็นย่างเป็นไต ขี่กลาเฮาหาพี่น้องอันเป็นคนเมืองแน่ เจ้าไหนโลกาโลขายเนี่ยโลมีเงินน่ะเนี่ย เพราะเทียนตายเนี่ยมันจะว่าให้คนเมืองตายจ้อง เพราะเทียนซุ่มจะว่าให้คนเมืองซุ่มจ้องเจ้าไหนเนี่ยมันเปลี่ยนมาอ๋อจันเตียง ลาได้หนึ่งใจ ทัดสั่งในความห่างดีกันนั่นเลย เอออันนี้ก็มาตรงตัก เอฟ ซี ผู้บันแหงป้อหลังตอนหนึ่งว่า โกดวิน หันอังกฤษมันเตรียมอังกฤษว่าโกดวินนะใต้ได้ในห้องว่าโคกึดถือ ซึ่งมันคิดยาว นะ ศักดิ์ศรีรัฐานเนี่ยเขาก็ลงไว้ปัญญา เข้มเดียวปีงาม ปกจอมผิวมัน ผักปุ่นผักได้เลี้ยงกว่าเลี้ยงมาอะไร ขี่แขวหลังก็ไม่ได้ โลกว่าจอกเม โลกว่าสีป้อ โลดอ กองจักหลักนักกากับเล็กจึงหือปีดาวเปิดด้วยว่า ในเหลือใน ซึกมาเหล่านี้เขายำจอกเมห้า วายสีคิดขู่ เมตาเหี่ยวอย่างนี้ไง อีดีผู้จัดรายการได้ทัดสั่งว่าอ่ำหึง ตีถึงมาเยานา ตนเองเฮาในหัวข้อที่หนึ่ง สิบเจ็ดเอาคำมาด้วยหมายสองพี่น้องทั้งหลายในมาอุบลอง เอส ไอ พี พี จุ่มบ้านให้โคเขียว
เออด้านนี้มีวันคนกันเนาะก็
อันก่อตั้งตับซิกมาตั้งแต่นี่เองก็ว่าหกสิบสี่ ข้อเขียวลงไว้ ขี่เฮือเสียแลเอาเสียกมัน เหนือน้ำตึงยิงอ่ำกว่า น้ำหนองห้า อันนั้นก็น้ำเกมาวห้าน้ำปาก ก่อตั้งตับซึกมาใน ปานนั้น ปานเองก็ว่าหกสิบสี่กวนปานนั้นพอเฒ่าคำพองก็ขึ้นเมืองนี่ปานเยา กวยมาเหลียวโคเขียวจุมันให้เขา ขี่เฮือซ้ำผุยเพ่งความหลีงามงามสิ เกี่ยวอะไรปีมาโคเขียว เกี่ยวเตี้ยเฮาไหนห้ามมาไหน เอาเสียกมาไหนปอกแค่หางวิดีโอนี่สาวคอยนี่มีห้างนั่งไม้ครับ นี่กวนนั่งหนังไหม เฮาเป็นซึกเนี่ยเฮาอย่าไปกลุ่มเอาน้ำมันเปีย เฮาอย่าไปกลุ่มเอาน้ำมันไข่ เฮ็ดสังเฮ็ดเตเตเฮ็ดโจเจอำไรกินเฮ็ดเตเตนึงอย่าไปกลุ่มเอาเสียกมันแล จุ้มแม่กองไต ใครว่าเฮือ ด้วยแหละเฮาเนี่ย ซึกเนี่ย เฮ็ดไหนฮะ ซึกในป้อมหมอป้อมหมออยู่พงจามซึกซึกป้อมเหตุการณ์ตาที่จารวานเมืองอำนั้นก็ลองเฮกังเพียนดินเอาขึ้นเมืองนั้นเปิ้นห้องโจร สติอีหนึ่งเป็นซึกแน่ ให้หมออยู่พงจามซึก ให้เป็นจังได๋ อันจะว่า ขี่เฮือน เหนือน้ำเมาแฮ อำนั้นเราสับน้ำปังแฮ ลง TikTok Facebook แคบห่างต่าง นี่สาวเขา นี่มีห้างมีเฮือนเขาเลย เกี่ยวจังไหนอะเขาเนี่ยเฮ็ดซิโคเขียวแน่ ศูนย์ดับตัวหนึ่งเฮก็ว่าหกสิบสี่ ก่อตั้งมาแน่ ห้าสิบหกสิบปี อ่ำมีลองคืบหน้า ลองตั้งมาที่เอาเมืองไรในก็หัน มาคู่เลี้ยงตันคู่คู่เขียมไม่ก็ไปหันทางกูกัน ว่าเดี๋ยวเอาเมืองไร กลุ่มเอาเสียกมัน สืบสีนั่น ตีเมืองใหญ่ ขี่รถขี่กาใส่มันตาลำมันแฮ เออ ขี่กาโฟวินนั่นแฮ เลียนเข้าเลียนออก ก็มาเมืองกึ่ง ก็มาเมืองหนองเมืองสู่ก็มาเกซี่เพราะตันมีมานะพี่น้องเขาว่า พอลึกๆลับๆเนี่ยมันเป็นปิดุจิต การอ่านกุยนี่กุยกะ มั่นใจกว้างห่างดีได้เฮาคาบ่ใครว่ากัน ปองว่ามันเฮาเฮามันโคเขียวมันมันโคเขียวคู่กันป้อมเป็นจังนั้นได้เฮ็ดอีกเขาในคุณเวียงน่ะเจ้าได้ในจองไต้เฮายอมรับลองตีมันล่ะ เพราะว่า ก็เป็นลานคู่เขียว ลุงว่าเป็นเจ้าซึกเจ้าหาน้อง ดีๆให้ให้ก็ได้ปันแห้งคู่เขียวเพราะหันมองกันได้ก็ อีเดเสียนไปมาทัดสังก็มันก็ได้ผิดจ้ะ ไม่อันละ พี่น้องเขาวนได้ว่าโคเขียววันมันเนี่ย ขี่ก้าเข้าเมืองสู่ เกซีเมืองกึ่ง น้ำลันเมืองใหญ่ วันตั้งเนี่ยนิ่งเขียนน่ะ กาเนี่ยเป็นเอียมเป็นเอียมไหม โคเขียวขึ้นซิมเมืองใหญ่ ซิมเมืองใหญ่ โคเขียวไล่วันไล่ไล่เวียงไล่กูวันไหนก็ไม่ได้หัน น้ำอุ่นน้ำกัดน้ำอุ่นน้ำกัดละจัดต่อกัน โคเขียวซิมเมืองใหญ่ เผือถามก็ถามมา ซึกมัน อยู่เวียงเมืองใหญ่ อยู่ในตับโคเขียวเอาโหมลมบันดังนอกถึงเมื่อเลียวเนี่ย ซึกมันก็ตึกมีอยู่ไว้ ตีตับเมืองใหญ่ เฮรามัน กินอิ่มนอนอิ่ม กินอิ่มนอนเต็มกาลานกุย ซึกได้บนเฮ็ดมาได้บนเอาเสียกไม่ให้ใครถามเลยนะ เพราะอ่านเอาเสียกไม่ได้กวางห้านั่นปั่นเผยก็ปั่นให้นะ มันมีอดีตปอกหางในด้านการเจอจานในด้านการวานมือ เอาขึ้นเมืองอันวันนั้นมันหันผางห่างเสียอิดบอกคู่เขียมันเมขึ้นเขาเอาเย็บซื้อพานั่นเลยก็ยังไปหันคู่เลี้ยงมันนะ แต่เดี๋ยวขึ้นเมือง เฮ็ดซึกในเอาเสียกมันเลยฮะ เฮ็ดซึกในดิเอาวันเอามือเฮ็ดได้เตี้ยฮะ ใครถามถึง จุ่มแม่กองได้จึงไง ปีนาวจาคือเมืองสันลอย เกี่ยวหลังลงไหนว่าด้วยเขาเฮ็ดเนี่ย ขี่ก้ากับคุยเพียงกันเนี่ย ได้ละเปิดเพลงกว้าง กว่านึงคือก็ลงนั่งติ๊กตอกเคียบหางเพลงกว้างเนี่ยเอาเสียบมัน เสื้อผ้าเลื่อมผ่านผ่าน ข้าวสารใส่หม้อมีเด็มมีเด็มหัวเฮมีก็ย้อนคนเมืองกันเนาะ ซึกย้อนกินเขาคนเมืองมาเขาเนี่ยจะมือไหนก็ได้เมื่อสูงไม่เกิดแล้วเขาย้อนกินมาเนี่ยไปว่าซั่นไหนเที่ย เออ หันซึกใต้เมื่อไรก็ฮือใจเมื่อนั้นพี่น้องเขาว่า ซบหลัก การคืบหน้า พอด้วยเขาได้ เรียบเป็นตีเป็นเทียนเรียบตีเอาว่านเอาเมืองเอาเพียนลิ้นเรียบไปโฮมัน ยันหยาดพาลอกจึงได้เมืองได้ไว้ก็โล เผื่อมาด้วยมือใน ในคราห้าสิบหกสิบปีไปคริสต์ศักราชหนึ่งเฮกบะหกสิบสี่ก่อตั้งทัพศึกมาวันเมื่อไรก็ดึกเอาเสียกเมื่อ นะ พอเลยต่างแคบห่างไอ้ลงวิดีโอไอ้ ใกล้ๆขี่กาหลีเนื้อเวียงเรียนเฮป้อมขี่กาก็ขี่คือเฮสองอันแน่เอาเสียกมันก็สิกได้เลยโลเอาเสียกมันกุย โดดตั้งชื่อใหม่ว่าซึกได้เอาเสียก พอสาวหันก็เป็นยิ้มมัน ยุ่มมัน มีเพื่อนหันมันก็ยุ่มมัน มีไม้หันมันก็ยุ่มมัน คนเมือง อันหูหังก็มันเออเจ้าเมื่อสุดได้เท่าไหร่ เจ้าตีลงเห็นไหมพอพี่น้องลอยหันกับมันก็อ้ามเนี่ย เฮาในตาเอาแสกมันก็มันจะตาเอาวันเอาเมืองแลมจะตาเอาแผ่นดินสู่คนเมืองหัว อันนี้ก็ ใจกันนี้กันปกตื่นให้คู่โดอยู่ดาสิอย่าปีนอนลับอาว่าซื้อเท่าอาว่าซื้องานว่าซื้อหนุ่ม การเฮาเปลี่ยนสังมีหังด้วยหังเอ ให้เจนจาวนมันนี้หนึ่งอ่ำใจตาเอาเสียบมันเป็นศึกแน่ ฝากแชร์เป็นพีรายการเมืองสุขครับ